ปืนใหม่ LRAR2 skin นี้เนี่ยโคตรเท่เลยนะครับ แตกไปแล้ว ชึบ กวนตีน
I put the new 4Gs on the G. I trap into the bloody bottoms is underneath. I got it out the street. I keep 100 racks in my jeans. In the mall with a I was moving up, getting racks in the morning. I was broke, now I'm rich. These niggas saw me. All this designer on my body got me drip. Straight up out the objects, I'm a big trick. If I got up out of lean, I'm a I run the racks up in my queen in London and Nip. But I got rich on all these niggas, I didn't forget back. I had to go through the struggle, I didn't forget that. I hopped inside of the Maybach and I watched it back. These bitches know me now, cause I got them big racks. Cause I'm getting money now, I know you heard that. Young nigga on the corner, bitch, I had to serve crack. Uncle fronted me some we came up on dirt and money, I gave it a bird back. Cut off the brain and I gave my bitch a either you running y'all gang or you shoot. Got a new and I'm that nigga now. I put the I trap into the bloody bottoms is
Richman Shop.
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติม Arena Breakout มีทั้งเวอร์ชัน mobile และเวอร์ชัน PC เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีและสะสมส่วนลดถึง 25% มีช่องทางการชำระเงินที่หลากหลาย และช่องทางการชำระใหม่ SPay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น ในตานี้เรามากันที่ map ไร่เราเกิดที่หลังโมเดล ของแดงในรอบนี้เป็นรูปปั้นเกย์และเหมือนว่าเพื่อนของเราเนี่ยจะรู้จักผมด้วยนะครับ ติดตามอยู่นะครับเบอร์หนึ่งจังหวะนั้นเนี่ยรู้สึกดีใจนะครับว่ามีคนจำเราได้นะครับ ผมก็ขอบคุณไป จุดซื้อขายผลผลิตตานี้เนี่ยเหมือนจะมี MK ครับ พวกเราสันนิษฐานกันว่าเป็นไนท์นะครับ ผมตัดสินใจมาดักศัตรูตรงซอยกลางนะครับ เผื่อว่าเขาวิ่งมานะ เราจะได้ใช้มุมหลังบ้านนี้ในการยิงเขาครับ แต่ศัตรูเนี่ยกลับไปทางที่เบอร์3กำลังดักอยู่นะครับ ผมเลยรีบไปช่วยทันที
ไอ้ยมันชี้ผมแล้ว
Enemy here.
ต้องขอโทษกับเพื่อนเราด้วยนะครับที่ผมมาช้าเกินไปนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบนี้เราจะเก็บของให้เพื่อน เพื่อนของเราเนี่ยก็ใช้เป็นฟอร์เก็บเสียงนะคุณผู้ชมแหมช่างเป็น meta ที่สุดยอดจริง และศัตรูตัวนี้ใช้เป็น MK ครับคุณผู้ชมแหมจะยัดยังไงล่ะเนี่ย และศัตรูเนี่ยก็วางกระเป๋าไว้ตรงนี้คุณผู้ชมแหมผมนี่ตอนเล่นเนี่ยยิ้มมุมปากกันนะครับ ถ้าช่องมาเยอะขนาดนี้เนี่ยยังไงก็ของแดงอยู่ข้างในครับ หวานเจี๊ยบครับแบบนี้
Enemy here.
เฮ้ยไหนไหน
คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนนี้ไหมครับ LRDMR1 นะ 80% เนี่ยเป็นไนท์แน่นอนครับ และแมปมืดและฝนตกแบบนี้ หวานเจี๊ยบคุณผู้ชม เราจะสู้เขาได้หรือเปล่า
มันเข้าโมงเหรอวะ
ผมกะว่าจะมาดักเขาตรงนี้ แต่เหมือนเขาเนี่ยจะไม่มาทางนี้คุณผู้ชม ผมเลยตัดสินใจที่จะ ทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนี้ แล้วก็บอกเพื่อนไปด้วยนะครับ เกิดเผื่อผมตายเนี่ย ของแดงอยู่ในกระเป๋านะ อะไรประมาณนี้ สายข่าวของเราเนี่ยบอกว่าไนท์อยู่สะพานนะครับ ผมเลยย่องมา แต่เหมือนว่าผมจะโดนยิงสวนมาคุณผู้ชม ผมก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับ โดยการมาหยิบกระเป๋าแล้วก็จะมาทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนี้ แล้วก็อ้อมไกลหน่อยนิดนึง ผมอ้อมมาจนถึงคอกม้า แต่ก็เหมือนว่าแถวนี้จะไม่มีอะไรคุณผู้ชม แต่กลับกันในจุดที่ผมทิ้งกระเป๋าไว้ศัตรูเนี่ยได้อยู่แถวนั้นนะครับ ผมขึ้นไปคอกม้าแล้วสอดส่องตามพื้นที่รอบนอกที่คิดว่าศัตรูเนี่ยจะวิ่งมาครับ แต่ก็เหมือนว่าจะไม่มีอะไร ผมกะว่าจะวิ่งกลับไปเอากระเป๋า แต่เหมือนว่าซอยกลาง เนี่ย
Enemy here.
จะมีอะไรแปลกๆคุณผู้ชม
Understood.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันของผมนี่หว่า ตอนเก็บของเนี่ยเพลินไปหน่อยครับ จนลืม ว่าศัตรูเนี่ยมี4ตัวนะครับ
Enemy here.
ผมก็เลยออกตามหานะครับ แต่ก็เหมือนว่าจะไม่เจอแถวนี้คุณผู้ชม ก็กลับมาเก็บของต่อเหมือนเดิม ไอตัว SJ นะผมไม่เก็บนะครับ ผมกะว่าจะให้เพื่อนนะ ครบแล้วครับ4ตัว ผมยืนนิ่งเลย ยืนยิงนิ่งๆเลย มันก็ยิงผมโดนนิดเดียว ผมก็ยิงโดนมันนิดเดียวเหมือนกันคุณผู้ชม แต่ดีที่กระสุนผมแรงกว่า และตัวนี้ผมก็ไม่เก็บนะครับ ให้เพื่อนเก็บไป เดี๋ยวเราไปเก็บตัวด้านหลังดีกว่า
Enemy here.
และตัวนี้เนี่ยเซตเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ว่าปืนเนี่ยเรียกได้ว่าคุณภาพอยู่ และของในกระเป๋าก็พอใช้ได้แหละครับคุณผู้ชม ผมพอแค่นี้นะครับ ก็เลยบอกว่าให้เพื่อนเนี่ยมาเก็บของได้เลยนะ แค่2ล้านกว่าเนี่ยก็เต็มอิ่มแล้วครับ ผมขี้เกียจปวดหัวนั่งจัดของอย่างนี้นะคุณผู้ชมไปแล้วเราก็ไปออกกันเลย
Watch this location.
แล้วเพื่อนเราตานี้บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยคุณผู้ชมนะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ ตานี้เรายิงไป 5 ตัวได้มาทั้งหมด 2,177,000 และผมก็มายืนแอคถ่ายรูปว่าจะทำหน้าปกคลิปสักหน่อยคุณผู้ชม ก็เหมือนว่าเพื่อนเราเนี่ยจะกดออกจากทีมทันทีเลยนะครับ ผมเลยสงสัยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ก็เลยกดเข้าไปดูในข้อมูลทีมนะครับ แต่ก็เหมือนว่าเพื่อนของเราจะตายไปคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าโดนอะไรมานะ ต้องขอโทษเพื่อนด้วยนะครับ ที่ผม ออกก่อนนะไม่ได้เฝ้าเพื่อนเก็บของนะ ในตานี้เกิดหลังจุดซื้อขายผลผลิตคุณผู้ชมก็ระวังจุดนี้ดีนะครับ เพราะว่า จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่สามารถดักคนวิ่งมาเซฟได้นะครับ แต่เสียดายครับผมยิงไม่โดน จากนั้นไม่นานเนี่ยผมวิ่งมาจุดเกิดทันทีครับเพราะเห็นว่าตัวหนึ่งเนี่ยวิ่งย้อนกลับมานะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เรียบร้อยครับ ตายไปอีกตัวหนึ่ง แต่ก็เหมือนว่า จะยังไม่หมดนะครับ
Enemy here.
บุ้ม เสร็จแล้วครับ ไปเก็บของกันเลย
I put the new 4G's on the G. I trap into the bloody bottoms is underneath. 'Cause all my niggas got it out the street. I keep 100 racks inside my jeans. I remember hitting them all with the whole team. Now a nigga can't answer calls 'cause I'm balling. I was waking up getting racks in the morning. I was broke, now I'm rich. These niggas salty. All this designer on my body got me drip. Straight up out the objects, I'm a big grip. If I got up on a lean, I'm a sip sip. I run the racks up with my queen, they London and Nip. But I got rich on all these niggas, I didn't forget back. I had to go through the struggle, I didn't forget that. I hopped inside of the Maybach and I sit back. These bitches know me now, 'cause I got them big racks. 'Cause I'm getting money now, I know you heard that. Young nigga on the corner, bitch, I had to serve crack. Uncle fronted me some peas, had to get him bird back. We came up on dirty money, I gave it a bird back. Cut off the brain and I gave my bitch a new. Either you running y'all gang or you see who. Got a New Orleans bitch and man, that pussy voodoo. And I that nigga I put the new 4G's on the G. I trap into the bloody bottoms is underneath. 'Cause all my niggas got it out the street. I keep 100 racks.
I remember getting a hall with a whole team. Now niggas can't us a call 'cause I'm all me. I was waking up getting racks in the morning. I was broke, now I'm rich, these niggas salty. I been waking up to get the money, whoa, whoa. Got a bad bitch ass tatted, whoa, whoa. I told her twins, I'm fucking both. I put in new AP, bought a type of boat. Oh, got back on my dick, what was you niggas? I see you swerve back, I'm in the black back. New diamonds on me, fuck a flash, this ain't snapchat. 'Cause I been getting paid. Yellow diamonds on me look like lemonade. Got my baby mama that new been paid. Tryna get the dojo like a sensei. Rolls Royce umbrellas when I'm in the rain. My business. I got brothers with different time, I ain't all these rappers just talk about it, I live it. Going up, I ain't got no sky limit. I got me 100,000 under me. Got all my niggas got it out the street. I keep 100 racks inside my jeans. I remember getting a hall with a whole team. Now niggas pay us a call 'cause I'm all me. I was waking up getting racks in the morning. I was broke, now I'm rich, these niggas salty.
ใครเล่น Arena Breakout อยู่ฟังทางนี้นะครับ เกมมีแจกของฟรีแค่ใส่โค้ด Creator ถ้าใครดูคลิปผมอยู่ ใส่โค้ดนี้ได้เลยครับ ของเหมือนกันทุกโค้ด แต่โค้ดของผมคือช่วยผมให้มีแรงทำคลิปต่อไป ไม่เสียอะไรแต่ได้ของฟรี ไปใส่ตอนนี้เลย ก่อนหมดกิจกรรม ขอบคุณครับ